ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ รอบนี้ทำได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ อันนี้คือหลังจากทำแล้วผสมหัวแม่เชื้อไปนิดนึงนะคะ มันจะแดงเร็วขึ้นค่ะ เราต้องหมั่นเปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าขวดทุกๆเช้าเย็น วันละสองรอบ ถ้าเรามีเวลาทำเยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์มันจะมีก๊าซนะคะ อยู่ข้างใน ถ้าเราไม่ทำขวดอาจจะระเบิดได้นะคะ ดังนั้นเราหมั่นเปิดฝาแบบนี้นะคะ ทุกๆเช้าเย็นถ้าเป็นไปได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่เราไม่ใส่หัวเชื้อนะคะ ทำพร้อมกัน เริ่มที่จะแดงแล้วนะคะ แดงช้าหน่อย แต่ว่าเอ่อเราต้องใช้เวลาในการหมักนะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นสีเขียวค่ะ กำลังจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ทำพร้อมกันกับรอบที่เมื่อกี้เลยนะคะ ดังนั้นเราต้องหมั่นที่จะมาเขย่าขวดนะคะ พี่น้องขาเขย่าขวดแบบนี้วันละสองรอบนะคะ ถ้าทำได้เยอะกว่านั้นยิ่งดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาวันละสองรอบได้ ส่วนอันนี้คือรอบที่ใช้ได้แล้วนะคะ ทำแล้วใช้ได้แล้ว อันนี้คือเอ่อสีเขียวขี้ม้านะคะ ดังนั้นสามารถนำไปผสมน้ำรดแปลงผักของเราได้เลย นี่เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปผสมน้ำนะคะ รดต้นไม้ของเราอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ หนึ่งถึงสองครั้งนะคะ แล้วสูตรที่จะใช้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอ่อบอกนะคะ เราอย่าใส่เยอะเกินไป ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีต่อผล ไม่ดีต่อพืชผลนะคะ หรือไม่ดีต่อพืชผักของเรานะคะ ดังนั้น เราต้องใส่ในปริมาณที่พอดี ส่วนอันนี้คือสีเขียวค่ะ เราจะเห็นว่าตกตะกอนนะคะ อยู่ข้างล่างขวดค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเขย่าขวดนะคะ สีเขียวก็จะขึ้นทันทีเลยนะคะ นี่คือสีเขียวขจีเลยค่ะ ใช้ดีมากๆนะคะ ทำเองใช้เองมาตลอด ไม่ต้องซื้อปุ๋ยค่ะ คือเราใช้แบบนี้นะคะ ดีต่อสวนของเรา ดีต่อพืชผักของเรา ช่วยบำรุงดินของเราด้วย แล้วมันจะช่วยบ้าใบบ้าผลนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือทำเองใช้เองมาแบ่งปันนะคะ ถ้าคนไหนที่ชอบรักในการปลูกนะคะ อย่าลืมที่จะทำเองใช้เองเลย เราจะเห็นว่าสีจะตกตะกอนนะ ดังนั้นเราต้องไปเขย่าขวดวันละรอบนะคะ สำหรับขวดที่เราทำแล้วเป็นแล้วใช้ได้แล้วนะคะ หรือเราจะวันละสองรอบก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าข้างในจะมีแก๊สนะคะ พี่น้อง ถ้าเราไม่เขย่าขวดไม่เปิดฝา ขวดอาจจะระเบิดได้นะคะ ส่วนอันนี้คือไข่ค่ะกำลังเตรียมจะทำรอบต่อไป เราต้องตีไข่ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะคะ ให้ไข่เน่า เวลาเราไปทำแล้วจะ แดงเร็วขึ้น เป็นเร็วขึ้นนะคะ พี่น้องคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ แล้วมันจะมีแก๊ส อันนี้คือเมื่อเช้าเพิ่งเปิดไปแล้วรอบนึง คือเราขยันมาเปิดวันละรอบนะคะ ไข่เวลาที่มันเน่ามันจะมีแก๊สทำให้ระเบิดได้นะคะ ดังนั้นเราทิ้งต่อไข่ทิ้งไว้แบบนี้เพื่อที่จะทำในส่วนของรอบต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะที่กิน ไปหมดแล้วนะคะ ตัดกินไปหมดแล้วที่เห็นนี่คือที่มันกำลังงอกขึ้นมาเห็นไหมคะ ต้นแม่ตัดกินไปแล้วค่ะ นี่คืองอกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วที่เราเห็นว่ามีแมลงกินนี้ไม่ใช่แมลงค่ะ นี่คือตัวทากค่ะ กลางคืนมันชอบออกมากินขโมยผักเรากินนะคะ ดังนั้นเห็นไหมคะ แม่เราตัดไปกินแล้ว เราลดน้ำปุ๋ยของเราที่ทำเองนะคะ ผักออกมาขึ้นออกมาก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ เราตัดกินเองได้เลย ส่วนอันนี้เพิ่งลงไปได้สองวันนะคะ ก็รดน้ำรอให้โตนะคะ อีกประมาณถ้าแดดดีๆก็อาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เราก็จะมีผักกินแล้วนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น ต้นผักที่เราตัดแม่ไปกินแล้ว แล้วมันก็งอกขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้เพิ่งลงดินไปสองวันค่ะ เริ่มที่จะเป็นแล้วนะคะ สามารถรด ใช้ปุ๋ยผสมรดได้เลยนะคะ นี่คือ potato ค่ะ แล้วปลูก เราใช้ปุ๋ยนี่เลยนะคะ รด ลดทุกอย่างแล้วค่ะ ที่เราอยากจะลดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยต่อพืชของเรานะคะ นี่คือต้นมะนาวค่ะ ต้นมะนาว ไร้เม็ดนะคะ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปใบเขียวขจีมากเลย ต้องตัดกิ่ง ไม่ใช่ต้องตัดใบทิ้งบ้างนะคะ ส่วนนี้คือต้นพริกค่ะ ที่ใช้ปุ๋ยรดตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากๆค่ะ ที่กำลังออกดอกก็ออก ส่วนผลที่โตแล้วก็เริ่มที่จะแดงแล้วนะคะ ดังนั้นต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ กำลังออกดอกเลยนะคะ เราจะเห็นว่าสีใบเนี่ยสวยมากนะคะ นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ใส่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว ปุ๋ยจุลินทรีย์กับปุ๋ย เอ่อ เขาเรียกว่าปุ๋ยอะไรชีวภาพนะคะ ดังนั้น นี่ อันนี้ก็พริกอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ตอนซื้อมาเนี่ยมีเพี้ย ก็เลยใช้สูตรของฝรั่งฆ่าเพี้ย แล้วก็ฆ่าต้นพริกไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ใช้ปุ๋ยที่ทำเองลดนะ มันเริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้องคะ เริ่มออกดอกกิ่งก้านเริ่มที่จะแตกแขนงนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีผลให้เรากินแล้วเผ็ดสุดยอดค่ะ ส่วนมะเขือนี่นะคะ ตอนซื้อมาโดนไปรษณีย์เทนะคะ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ รอดค่ะ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นเล็กๆแต่ออกดอกเต็มเลยนะคะ ส่วน เอ่อเปลือกไข่นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เรากินแล้วเก็บสะสมไว้เรื่อยๆ ตากแดดให้แห้ง แล้วเอาไปบดหรือเอาไปตำให้มันเป็นผงแบบนี้ เราสามารถที่จะนำไปใช้กับต้นไม้ของเรา มีโปรตีนสูงมากนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้อมด้วยเพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ นี่คือปุ๋ยชีวภาพค่ะ ไม่ใช่จุลินทรีย์นะคะ ชีวภาพ ปุ๋ยหมักทำเอง ส่วนอันนี้คือจุลินทรีย์ค่ะ คือเอาสองตัวนี้นะคะมาผสมกันนะ รดน้ำแปลงผักของเราแค่นั้นเราก็จะมีผักสวยๆ งามๆกินนะคะ แล้วไม่ต้องไปพึ่งพวกสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เราทำเองรดเองเลยรดอาทิตย์ละสองครั้งนะคะพี่น้อง ส่วนอันนี้คือน้ำนะคะ น้ำที่เราตัวเตรียมจากก๊อกน้ำเพื่อที่จะมาเก็บไว้ข้างนอก เพื่อที่จะให้คลอรีนนะคะละลายไปนะคะ เวลาเราทำปุ๋ยจะได้เป็นเร็วขึ้นนะคะ พี่น้องคะดังนั้นถ้าคนไหนที่จะทำปุ๋ยจุลินทรีย์ต้องตวงน้ำทิ้งไว้แบบนี้เลย อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ พี่น้องท่านใดที่ชอบนะคะ อย่าลืมในการที่จะไปดูวิธีการทำเพราะว่าแม่อ้อมลงให้แล้วนะคะ ไปคลิปดูแล้วก็ทำตามสูตรที่แม่อ้อมให้ก็ได้ หรือเรามีสูตรของเราเองเราก็สามารถทำตามสูตรของเราได้นะคะ ดังนั้นมาแบ่งปันพี่น้องแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการปลูกค่ะสำหรับคนที่รักในการปลูกนะคะ แล้วอย่าลืมช่วยแม่อ้อมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ